แล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นอัมพฤกษ์ขาเท้าลีบางคนก็ลืมทั้งหมดเลยความจำเห็นว่าคนที่จะฉลาดนั้นหน้าผากต้องใหญ่ประเภทที่7บกพร่องการอ่านการเรียนรู้การคำนวณนะอันนี้ก็ใกล้เคียงกันเกี่ยวกับสติปัญญาเหมือนกันนะ คณิตศาสตร์ก็ได้แต่1 2 3ครูให้ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองพิการนะครับ นะคนพิการแค่ร่างกายนะครับ อันที่สามถ้าเป็นรองเดียวกันนะครับกินครับ เราต้องกินวันละ3 มื้อ 4 มื้อ วันไหนที่ได้กินทั้งวันมีลูก ปรากฏว่า ทางเพศ ให้แยกนะครับแต่แยกครับ ส่วนจะโทษใครใครถึงจะเหลือตัวเองได้นะยังฟังรู้เรื่องนะครับใครบ้างครับที่ ผมพูดเนี่ยนั่งรถเข็นนั่งอะไรขึ้นที่สูงก็ต้องช่วยเขาตลอดเวลานะครับคุณสังเกตดูไหมครับคนที่ทำบุญนะครับเขาแสดงอาการยังไม่เต็มใจในการความรู้ความสามารถเหมือนผมทุกคนนะครับนะท่านเพียงพิการมีลูกพิการอยู่นะครับ กว่าจะเซเกี่ยวข้องได้กับอัยการ
สำหรับ คนพิการที่เป็นลูกหนี้ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ถ้าพูดว่าชาวบ้านมันหนักหัวเลยอัยการ ไม่หนักได้อย่างไรครับผมไม่ต้องหลับต้องนอนครับเป็นอัยการ
ใครที่ยังไม่ได้ส่งเงินนะคะหรือว่าขาดส่งเดือน 2 เดือนเนี่ย
หลังจากท่านจดแล้ว
ก็ขณะนี้นะคะก็ให้ท่านส่งทุกเดือนนะคะอาจจะส่งไม่ถึง 400 200 100 บาทก็ยังดีนะคะอย่าให้ขาดส่งถ้าขาดส่ง
ยกตัวอย่างให้ฟัง หลังจากท่านจดทะเบียนแล้วท่านได้ 30,000 50,000 นะครับ
3 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าท่าน
ท่านไม่สามารถทำนิติกรรมทางกฎหมายได้เลยครับ
ติดหนี้ของทางราชการนะคะเราก็จะมีหนังสือทวงหนี้ไป
ทำไมครับ เพราะต้องให้สามียินยอมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านไม่สามารถจะส่งเงินได้หรือยังไงเนี่ยให้มาแจ้งทางเจ้าหน้าที่นะคะติดขัดหรือมีปัญหายังไงเนี่ยให้รีบมาบอก
แล้วสามีมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ แล้วฟ้องหย่ามาได้ไหม
เจ้าหน้าที่เราจะได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาตรงนั้นด้วยค่ะ
ได้ แต่ทำยังไงครับฟ้องหย่า
ส่วนที่ไปประกอบอาชีพค่ะ
ผมอัยการมีที่ฟ้องหย่าได้ไหมฟ้องหย่าได้
ค่ะเรียกว่าไปประกอบอาชีพบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปแล้วก็ไม่ได้เอาไปประกอบอาชีพนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาทางครอบครัว
แต่ผมไม่ทำให้ ทำไมผมไม่ทำให้ครับผมใจดำนะครับ ผมไม่ใจดำครับ
ก็ไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปใช้แล้วก็ไม่สามารถจะส่งคืนได้เพราะว่าเงินตรงนี้เราให้ส่งคืนโดยไม่มีดอกเบี้ย
ผมยกตัวอย่างเล่าให้ฟัง ผมจะฟ้องฝรั่งนะมีกฎหมายเพราะว่าถ้าทิ้งร้างเกิน1 ปีฟ้องหย่าได้
ให้ส่งเดือนละ 400 บาทเท่านั้นเองจนกว่าจะหมดเงินต้นนะ
เรื่องนี้มัน ถ้าเทียบก็คือเกิน1 ปีฟ้องหย่าได้
ส่วนใหญ่ก็จะกู้ประมาณ 20,000 บาทนะคะประมาณ
แต่การฟ้องคดีทำยังไงท่านรู้ไหม
30 งวดเนี่ยก็คงจะหมดนะคะแต่ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งอาจจะ
หนึ่งผมยื่นคำฟ้องปั๊บ
คิดว่าบางคนก็คิดว่าเงินนี้ไม่ต้องส่งจริงๆแล้วเป็นเงินของทางราชการเราให้ยืมไปเพื่อ
ต้อง หาหลักฐานว่าคนฝรั่งเนี่ยภูมิลำเนามันอยู่ทั่วไหนในโลก
ไปประกอบอาชีพสามารถจะเลี้ยงครอบครัวนะคะ
ผมต้องติดก่อนฟ้องติดต่อสถานทูตครับ
เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านได้ส่งเงินเพราะว่าถ้าท่านส่งครบหมดเนี่ยท่านสามารถจะกู้ได้อีก
กระทรวงต่างประเทศ ให้ไป